สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้ตัวหมดครับผมตัวหมดจริงๆนะเพราะเมื่อวานเราเพิ่งตบเงินเขียวไปครับผมแต่ว่าตัวหมดแบบนี้อยากตบ JW ครับผมทุกคนว้าว มาครับผมทุกคน JW ที่รักยิ่ง เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดให้ดูแล้วกันนะผม JW วันนี้มีเกิน หมื่น เราจะเปิดนะผมโอเคมาสิบสองนาทีจัดดีครับผม เอาละฮะสามตัว โอ้เอาจริงๆตัวมันก็ไม่ได้หมดหรอกแต่ว่าตัวหลักมันไม่เหลือไงพอตัวหลักมันไม่เหลือมันโอ้นั่นแหละครับผมตัวไม่พอฮะก็รอบแรกมาโหดขนาดนี้ก็ต้องจัดดีครับผม เฮ้อเบื่อจริงๆเลยว่าเวลาที่ตัวหมดนี่แหละพี่ถึงไม่อยากตีแพ็คเงินเขียวแล้วก็อีกวันหนึ่งมันรี JW ไม่ทันครับผมตัวเนี่ยมันต้องอ่าถ้าอีกทางหนึ่งที่แก้ก็คือเราต้องมีตัวมากกว่านี้ครับผม ก็ในอนาคตอะนะ <laughs> สองมา ถ้าใครมีแบบอินโดแรปเตอร์ก็พยายามเอาไว้สองตัวก่อน โอ้โหแล้วตบเข้ามาแล้วครับผม บะมี่เลิกบ่นก่อน ก่อนที่จะล่วง โอเคสองมาเมื่อกี้ยังยืนอยู่ได้และโอ้โหแล้วมันไม่ตบว่ะ มันอาจจะเอาไปชาร์จก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไม่เสี่ยงครับผมโอเคมันกันว่ะ คือถ้ามันเอาไปชาร์จก็ห้าอยู่แล้วแล้วกันสามก็ล่วงครับผม ในอนาคตพี่ต้องมีตัวให้มากกว่านี้แล้วถ้าบ้านใครมีอินโดแรปเตอร์นะผม อยู่สองตัวอยู่สองตัวเก็บมันไว้ก่อนครับผมอย่าเพิ่งไปรวมผสมมันนะ <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้โหจะพอดีอะไรขนาดนั้นเพื่อน แล้วตบเสียผมเรียบร้อย โอเคครับผมสกอร์เปียนเล็กลงสนาม เฮ้ยแล้วมันไม่เปลี่ยนไอ้นั่นเลยว่ะมันไม่เปลี่ยนครึ่งบกครึ่งน้ำมาเลยว่ะมันสดเจ็ดสดจัดสดจริงครับผม แม่อายุคนี้ว่ะเอาเรื่องครับผมทิ้งทวนไปเลยละกันไปนอนปึ๊บปึ๊กปึ๊กเรียบร้อย เอาละครับผมอินโดแรปเตอร์ gen สองลงสนามอีกแล้วฮะ ช่วงนี้พี่ตีทุกวันเลยนะเพราะว่าพี่ต้องเก็บ quest เก็บของนะผม ก็เลยแบบ ไหนๆก็ตีแล้วนะก็ทำคลิปให้ทุกคนดูเลยครับผม โอ้ทุกคนว่าไงพี่ว่ามันกันสี่ว่ะแบบรอบเมื่อกี้อ่ะพี่ว่ามันกันสี่ นั่นไงครับผม <laughs> ฉันรู้ทันแกหรอกนาฉันรู้ทันแกหรอกนาบับโอ้โหไม่เข้าเว้ยสกอร์เปียนเล็ก สวยงามมากเลยลูก ยืนได้ครับผมตัวหมดแล้วไงอะตัวหมดแต่อยากตบ JW อะทำไมอะฟืบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊กปึ๊กโอ้โหหลาย step เหลือเกินเอาละครับผมตอนนี้เจ้าปาโลมาครึ่งบกครึ่งน้ำลงสนามมาแล้ว ด้วย damage สามพันหกและตบสี่เข้าให้ครับผมโอ้โห ทำดีแล้วลูก มาละครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว bye bye อยากจะบอกว่า bye bye <laughs> ไปนอนวาก หมาบับบับบับ เรียบร้อยเฮ้ยเป็นแสนเลยปะ โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม คือถ้าพี่มีเมเทียโฟดอนสองตัวพี่ก็กะว่าจะเก็บไว้ก่อนครับผมยังไม่ผสมนะ <laughs> โอเครอบที่สองครับผม เพราะยิ่งผสมตัวยิ่งโอ้ <laughs> แล้วรอบท้ายตัวจะทำยังไงเนี่ยโอเคไปจัดครับผม โอ้ยมันก็ต้องเล่นเท่าที่มีอะนะตัวมันมีแค่นี้อะ <laughs> นี่ขนาดว่าบ้านพี่มีตัวเยอะแล้วนะ เออ เอามา ขนาดว่าบ้านพี่มีตัวเยอะนะผมยังแบบว่าทุรนทุรายขนาดนี้เลยนะฮะ แล้วบ้านคนอื่นล่ะเฮ้ยเบิบโอ้โหชอบเหลือเกินที่มันกัดแต่เริ่มเอาละครับผมเราจะเก็บไว้ก่อน คือถ้าโชคดี เอ ไอ มันจะตีเลยนะตาที่สองเนี่ย เอ้ยมันตีหนึ่ง ถ้ามันเก็บหนึ่งนะถ้าสมมุติมันชาร์จหนึ่งมันก็จะมีแต้มสี่เลยครับผม ถ้าเรากันสามไปละแย่นั่นไงเห็นไหมถ้าเรากันสามไปอ่ะเรียบร้อยครับผมและตอนนี้สี่แต้ม สี่แต้มเป็นที่ประจักษ์ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เรียบร้อยสกอร์เปียนเล็ก มาแล้วครับผมมหาเทพก๊อกโก้มาแล้ว <laughs> ปาดเหงื่อเลยมาเทพก๊อกโก้ตัว turn ต่อไปเป็นของเมเทียแล้วล่ะ เฮ้ยเมเทียมันลงมาดีนี่สะเทือนเรือลั่นเลยนะ เอาว่ามหาเทพก๊อกโก้ยืนไหววะคิดว่ายืนไหววะ สู้ๆลูกสู้ๆสู้เขา ปึ๊บเออเรียบร้อย สวยงามครับผม อาจจะพูดน้อยหน่อยนะฮะเพราะว่าคำนวณเยอะเหลือเกินนะวันนี้ตัวมันหมดยูดอนมา แล้วเปลี่ยนตัวมันโอ้โหดู damage เจ็ดพัน โหแล้วไม่เลือกที่จะตบตบแค่หนึ่งครับผมโอ้โห ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเมเทียมันเหลืออยู่เท่าไหร่มันเหลืออยู่อ่า เปลี่ยนตัวก่อน มาละครับผมอินโดแรปเตอร์ลงสนามมันเหลืออยู่สองป่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนมาสามโอเคมันเหลืออยู่สองใช่ไหม ที่จะทำการ เก็บมันเลยครับผม เก็บมาเลยครับผมไม่เอาไว้ วับเรียบร้อย damage เยอะนักเหรอ <laughs> มายูดอนคือ damage มันเยอะไปครับผมทุกคน ซึ่งมันไม่ควรอยู่ซึ่งมันไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้ โอ้ยเน้นๆเอาละครับผมมหาเทพโกโก้มาแล้ว ไม่มีปัญหา ไป นอนปึ๊บ ปั๊บเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม โอ้โห เหนื่อยว่ะ <laughs> เหนื่อย อันนี้เหนื่อยจริงโอ้โห เอาละครับผมรอบท้ายฮะ อ่าเดี๋ยวนะพี่เหลือโกต้ารีตัวหนึ่งแน่นอนว่าพี่ต้องรีพี่อินโดแรปเตอร์ครับผมอันนี้รีแบบไม่เสียเงินเขียวต้องเป็น วี ไอ พี นะครับผม <laughs> ในเมื่อมหาเทพคอมปี้มาแล้วพวกแก จงกลับไปนอนซะ มาไปจัดครับผม พี่ว่าสักวันหนึ่งเขาต้องปรับแน่นอนว่ะสักวันหนึ่งเขาต้องปรับแน่นอนครับผม เอ้าคอมปี้เลเวลสิบนะร่างแรกเลเวลสิบนะผมสามารถสู้กับเออมันอ่ามันสู้กับใครไม่ได้หรอกแค่มันแทงเก็บแต้ม <laughs> เอออย่าบอกว่ามันสู้ได้ดิมันสู้ไม่ได้หรอกครับผมแต่มันก็ยืนได้นานอะ ในช่วงแรกนะผมถ้าใช้คอมปี้ก็คือให้มันชาร์จไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยฟึบ โอ้โหโดนไปก่อนหนึ่งล่างครับผม แล้วทุกคนดูดิ มันเหลือพี่อินโดแรปเตอร์ตัวเดียวแบกสไปโนทาชูคัสก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเอาจริงๆ ก็ไม่ได้ว่าหนูนะ <laughs> ไม่ได้ว่าหนูนะแต่มันจริงอ่ะ จะให้สไปโนทาชูคัสทำไง กินยูดอนเหรอ damage สองพันห้าร้อยเองนะเว้ย เอาละผมตอนนี้เราได้แต้มแล้วครับผมนี่แหละนี่แหละความสามารถของคอมปี้ครับผมมันยืนระยะได้นานที่สุด และไม่ตกครับผม ยูดอนเหมือนจะมีปัญหาละ ไม่ตกเหรอโหเสียงคอมปี้ เสียงคอมปี้มันชวนละงมจริงๆครับผมห้ามา ห้ามา โอ้โหตบห้าแบบนี้ สวยงามครับผมโอ้โหงั้นเราไม่รอครับผมขอเปลี่ยนตัวสไปโนตาชูคัสลงสนามมาแล้ว เอาล่ะผมเมื่อกี้พี่บอกว่าทำอะไรไม่ได้พ่อขอโทษแล้วกันนะ <laughs> อย่างน้อยก็กินยูดอนได้แล้วกันละเว้ยไปนอนบับเรียบร้อย เอาละสกอร์เปียนเล็กมาแล้ว แต่ถามว่าถ้าเอาคอมปี้สองตัวดีไหมมันก็โอ้โหมันก็หกชีวิตใช่ไหมแต่ก็ไม่ควรครับผมมันไม่สนุกนะ ปึ๊บปึ๊กโอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาละฮะมหาเทพคอมปี้ <laughs> มา ทำอะไรเขาได้ล่ะเนี่ยเออเอาอย่างน้อยกระโดดกัดก็ยังดีกระโดดกัดคอมันเลยลูกไป เวิบปับ หลีเป็นไงแล้วอย่างน้อยก็ได้ได้กัดสกอร์เปียสนะเว้ยตูไม่ได้ยืนดูเฉยๆนะครับไม่ได้มาเทค เมื่อกี้ไอ้เปียสมันมีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้เปียสมันมีสี่ใช่ไหม มันมีสี่ แล้วมันตีหนึ่ง what อ่ะเดี๋ยวนะตูตับสนไปหมดแล้วตอนเนี้ยเปียสมีสี่แต่เปียสตีหนึ่ง เปียสทำเพื่ออะไรวะ เปียสทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ เฮ้ยมันจะโอ้โหจะรู้เยอะไปไหนวะเฮ้ย โอ้โหรู้เยอะเกินเปียสมีสี่ตีหนึ่งตอนนั้นโอ้โหแล้ว ไม่คิดว่าตูจะกันมั้งหรือหือเปียสเปียสทำแบบนี้ไม่ได้นะเปียสนะ <laughs> เปียสทำแบบนี้ไม่ได้นะเปียสนะไป นอนไปนอนตบตาเป็นไงล่ะมาละครับผมดาโกไซราทอปลงสนามแล้วแล้วบีอยู่สี่แต้มครับผมตอนนี้โอ้โหตบสาม โอ้โห เรียบร้อย มา ขอโทษด้วยที่พี่ต้องเอาจริง ไปเลยโดราเตอร์มาแล้วฟึบฟึบเดิดปึ๊บโดดกระย่ำ เรียบร้อยแสนห้า โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม โอ้โหแสนห้า บ้าไปแล้วครับผม พันหน้าขอพันหน้าเอาอันนี้แบบหลับตาเลยนะหลับตาจริง ปึ๊บพันหน้าไหม เท่าไหร่ โถเอ้ย ตุ้ยโอ้โหเอ้ยตูไม่น่าหลับตาให้เป็นเสียเวลาเลยว่ะ ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องลงอะไรใช่ไหมก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวไอเนี่ยแพ็คอันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันนะผมก็ช่วงนี้อยากให้พี่ลง Jurassic World ใช่ไหมอุ้ย เออว่าเฮ้ยแพ็คนี้หายไปนานแล้วครับผม T-Rex Gen สองนะฮะ เดี๋ยวพี่จะมาลงให้ดูแล้วกันนะผมในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้มัน มันยาวไปแล้วครับผมแล้วก็ตัวตูก็หมดแล้วด้วยจะเอาตัวไหนไปสู้อ่ะเอาตัวนี้เหรอ <laughs> เอาเนี่ยเหรอโอ้โหมันไม่ได้มันไม่ได้นะ โอเคแพ็คยังเหลืออีกสามวันครับผมถ้าใครอยากได้ก็มาตีรอก่อนเลยก็ได้นะผมเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูและมาครับผมก่อนจากฮะ JW พอถึงหมื่นแล้วพี่จะเปิดให้ดูนะผมซึ่งเอาจริงๆแล้วพี่อยากได้บาริโอนิกครับผมตอนนี้ตัวที่รอขึ้น level max ในบ้านนะผมมีนี่เจ้านกนี่เจ้านกตัวนี้ครับผมแล้วก็ บาริโอนิก พี่แอโคพี่แอโคเป็นตัวแรกของบ้านนะผมที่เป็น regen ระดับสามแล้วก็ขึ้น level max นะตอนนี้ขอบาริโอนิกแล้วกัน ขอแบบเน้นๆทุกคนเดาก่อนครับผมว่าตัวอะไรเดาไว้ในใจคอมเมนต์ก็ได้แล้วแต่ มา ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ สัตว์น้ำ <laughs> ยังไม่อยากเก็บสะสม ตัวอะไรวะ หางหรือปีกนั่นน่ะ โอ้ โหพี่เอโก มาทำไมมาทำไมพ่อเพิ่งบอกว่าได้ level max ไปแล้วไอตอนที่ตูตามหามาสองสามปีนั้นไม่โผล่ไม่โผล่จนต้องไปซื้อนะผมจนตอนพี่แอโคมาแล้วมันมีแบบว่าให้ซื้ออะใช้ JW สองหมื่น พี่ก็เลยซื้อมาทีนี้ล่ะพอตู level max แล้วทำมาเป็นเปิดได้ก็โอเคครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมไปเก็บ JW เปิดกันนะผมจะได้ตัวดีๆแบบนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม